ก็ดีนะพูดถึงว่ามันก็เป็นการให้กำลังใจพี่น้องทหารที่อยู่ในแนวชายแดนในแนวหน้า ถ้ามันจัดได้ก็ดีจัดก็ไปที่พี่ไปด้วยชยาเตรียมชุดลิเกไปเลยอภพรเตรียมชุดเชฟบะไปเลย นะยิ่งยงก็ชุดทหารแบบเต็มรูปแบบเลยไม่ให้ใครรุกรานแผ่นดินเราต้องยืนยง ชาติไทยของเรามั่นคง ไตรรงค์โบกพลิ้วสวาย อ้วน
ไม่ใช่อ้วน
อ้วนเอาจริงป่ะเนี่ย ชยาเอาจริงไหม ยิ่งยงพร้อมไป สู้รบนี่สู้ๆครับทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยและก็ ขอให้ทุกอย่างมันจบโดยเร็วครับผมชยามิตรชัย จะไปร้องเพลงอะไรชยามิตรชัยจะไปรบแล้วไปร้องเพลง
ธรรมดา
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โห มันไม่เข้ากับบรรยากาศที่กำลังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะไอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย เข้าไหม
ก็ต้องไม่ธรรมดาไงประเทศไทยเราไม่ธรรมดานะ
อ๋อไม่ใช่แล้วไม่ธรรมดาแล้วไปกับใคร
คนตัวตั้งตัวตีคือแม่ฮายอาภาพรค่ะภรรยาของพ่อค่ะ
โอ้โห อภพรจะร้องเพลงอะไร
อารมณ์เสีย
ก็ดีนะพูดถึงว่ามันก็เป็นการให้กำลังใจพี่น้องทหารที่อยู่ในแนวชายแดนในแนวหน้า ถ้ามันจัดได้ก็ดีจัดก็ไปที่พี่ไปด้วย
ยินดีพร้อม
ไปเลยยินดียินดีพร้อมเลยชยาเตรียมชุดลิเกไปเลยอภพรเตรียมชุดเชฟบะไปเลย นะยิ่งยงก็ชุดทหารแบบเต็มรูปแบบเลย
ไปพร้อมกับเพลงอะไรคะพ่อ
วางไมค์ไปแนวหน้า
อ่า
นี่ เลิกร้องเพลงเลยไปอยู่แนวหน้าเลย
ไปลบเหรอ
ก็ไปรบสิ เลิกร้องเพลงก็ไปรบจับปืนแทนไมค์ไง
อืม
จำต้องวางไมค์ขอไปแนวหน้า เลือดไทยหานกล้า เกิดมาใต้ร่มไตรรงค์ ไม่ให้ใครรุกรานแผ่นดินเราต้องยืนยง ชาติไทยของเรามั่นคง ไตรรงค์โบกพลิ้วสวาย เหล่าไทยทั้งพ้องพอยัง
พอแล้วพ่อ
พอแล้วนะโหกำลังได้อารมณ์เลยเมื่อกี้
เรียกว่าพร้อมและเต็มที่อยากไปให้กำลังใจพี่ทหารที่นั่นเลย
โดยที่ผ่านมาเนี่ย พี่ไปตลอดอยู่แล้วไง
ไปช่วย
ไปเลี้ยงอาหารไปทำกับข้าวเลี้ยงทหารในแนวชายแดนแต่เราไม่ได้ไปในชายแดนนะเราอยู่เส้นสอง
ค่ะ
เส้นสองก็คือแบ็กสองไปเลี้ยงตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็จะมีพี่น้องทหารเนี่ย ห่อกับข้าวไปส่งต่อให้เขาไปส่งเองเราไม่กล้าไป และเขาก็ไม่ให้เราไปด้วยเพราะว่ามันเป็นอันตราย ก็ ตอนนี้ยังมีนู่นนี่นั่นอยู่เหรอ
ใช่ คือแม่ฮายเขาบอกว่าเขาอยากจะไปให้กำลังใจคือเขาจะจัด7 ชั่วโมงเต็มเลยนะพ่อ
มันไหวเหรอ
พ่อไหวไหม
โอ้ยพี่สบายอยู่แล้ว วัยพี่มันเป็นวัยฮึกเหิมอะ
แต่แม่ฮายเนี่ยจะไหวหรือเปล่าใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละคือปัญหาไหวเปล่าตอนนี้
สถานการณ์ตอนนี้พ่อหลายคนก็แบบอย่างล่าสุดมีการบอกว่าไม่ควรที่จะต้องมาเปิดรถแห่เปิดเสียงหลอนต่างๆมันแบบสิทธิรักสิทธิเนาะเขาออกมาเรียกร้องมุมมองพ่อยังไงบ้างคะ
หมายถึงว่าเราเปิดก่อนหรือเขาเปิดก่อน
เราเปิดแบบเพื่อไล่คือมันครบแล้วไงครบวัน deadline ละ
โอ้ คือวัน deadline ปุ๊บก็ต้องเปิดไล่ มันก็ทุกคนก็มีสิทธิ เท่าเทียมกันหมดแหละใครจะทำอะไรก็เท่าเทียมหมดแต่ว่า ก็ดูความเหมาะสมกับ สถานการณ์นะฮะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละเพราะว่าหนึ่งเราจริงๆอ่ะอยากให้สงบอยากให้หยุดอยากให้เคลียร์ให้จบ เพราะว่า ถ้ามันไม่จบเนี่ยมันก็จะยืดยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสถานการณ์แบบไม่สงบเนี่ย เศรษฐกิจมันก็จะทรุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆชาวบ้านก็อยู่ลำบากนะโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในเขตชายแดนเนี่ยน่าเป็นห่วง คือไม่รู้จะเอายังไงกันดีอ่ะ บางทีอพยพไปแล้วเนี่ยก็ไปอยู่แบบไม่รู้จะอยู่ยังไงอ่ะอพยพไปอยู่กันหลายๆคนถ้าเป็นเราเอาตัวเอาใจเราเป็นเกณฑ์นะ เราก็เหนื่อยเราก็ลำบากเราก็เครียด พอย้ายไปไม่รู้จะโดนระเบิดโดนลูกปืนหรือเปล่านี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นพี่ว่า ถ้าจะให้จบก็คือภาครัฐต้องไปนั่งคุยกัน คุยให้จบ ว่า จะเอายังไง นั่นแหละ ประชาชนจะมา ทะเลาะกันมันก็มันแค่นี้มันก็อยู่อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ ภาครัฐหรือนายกไปคุย ลง สนธิสัญญากันยังไงก็ว่ากันไป พี่ว่าพี่น้องจะได้ทำงานทำมาหากินกันได้
ตอนนี้มันเหมือนกลายเป็นว่าบางคนบอกคนในประเทศไทยอย่าเพิ่งมาทะเลาะกันเองมาทะเลาะกับ เพื่อนบ้านไปก่อนตอนนี้คือกลายเป็นว่าคนประเทศทะเลาะกันเอง
ก็เห็นด้วยครับไม่ต้องทะเลาะกันเราคนไทยด้วยกันก็ต้องสามัคคีกันต้องรักกันสามัคคีกันปรองดองกันเพราะว่าหนึ่งเมื่อไหร่ที่ มีศึกสงคราม ถ้าเราไม่สามัคคีกัน มันก็แพ้เขา นะถ้าเมื่อไหร่มีศึกสงครามเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน มาหาแนวคิดว่าจะ ปกป้องอธิปไตยยังไงนั่นคือสิ่งที่ดี ครับ ใช่ทะเลาะกันเองมัน ไม่น่าทะเลาะ เขาก็จะยิ้มเยาะฝั่งเขาก็ยิ้มเยาะเรา เห็นไหมเราทำสำเร็จอะไรก็แล้วแต่เมื่ออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีฝ่ายตรงข้ามยุยุแล้ว พวกเรามีปัญหากันนี่คือทำสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ทะเลาะกันเราต้องรักกัน สามัคคีกันจะทำอะไรก็ปรึกษากันตรงนี้ดีไหมอย่างงู้นดีไหมอะไรเงี้ยดีกว่าผมว่านะ
หลายคนก็บอกว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้มันของเป็นของคนไทยก็อยากให้ชาวเขมรเขาอ ออกไปเขาก็บอกว่ามันคือผืนแผ่นดินของเขาที่เขาอาศัยมานานก็อยากจะฝากบอกอะไร
คือต้องบอกว่าตั้งแต่สมัยยุคสงครามเขมรแดงเนาะ พอมันมีสงครามในเมืองเขาอพยพออกมาแล้วก็มาอยู่ในแดนไทยเนี่ย จริงๆแล้วรัฐบาลพอเขาตั้งรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเป็น ประชาธิปไตยอ่ะเราก็น่าจะผลักดันตั้งแต่นู้นแล้ว เราก็ไม่ได้ให้เขาอยู่ พอเขาอยู่เนี่ยคนที่เคยอยู่เนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปแล้วแล้วลูกหลานก็ยังอยู่เนี่ยเขาก็คิดว่าเป็นของเขาไง แล้วทำไมรัฐบาลแรกๆท่านไม่ผลักดันเขาออกไป ที่ได้พอรัฐบาลกัมพูชามีรัฐบาลประชาธิปไตยแล้วเนี่ยเฮ้ย ตอนนี้ประเทศคุณ พร้อมที่จะดูแลพวกคุณแล้วนะ คุณย้ายไปได้แล้วนะอะไรเนี่ยไปอยู่ที่โน่นดีกว่าตั้งแต่สมัย รัฐบาลไหนไหนก็ไม่รู้นะยุคแรกๆเรา ถ้าปี05ก็เป็นเกิดเป็นปีเกิดของพ่อเลยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราชะล่าใจตั้งแต่นั้นมากกว่า ถ้าเราไม่ชะล่าใจเราผลักดันไปแต่แรกเราก็จบไปแล้ว เพราะตัวนี้มันเป็นที่ของเรา พอเขาอยู่ปุ๊บมันก็ สร้างบ้านสร้างครอบครัวสร้างโน่นนี่เขาคิดเป็นของเขาอันนี้คือเจนไหนแล้วล่ะ เจนแรกๆเขา อยู่กันอาศัยอยู่ตอนอพยพพอเขาอยู่แล้วเขาไม่ได้ย้ายกลับ เขาก็มีลูกมีหลาน มีเหลนมีโน่นนี่นั่นก็ ตั้งหลักปักฐานใช่ ลูกหลานไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าพ่อแม่อพยพมาตอนไหนอะไรเงี้ย
เรื่องนี้พ่ออยากให้มันจบแบบไหนยังไงบ้างคะถ้าเป็นไปได้อยากจะฝากวอนผู้ใหญ่ ไปคุยกัน
ก็ให้ผู้ใหญ่ไปคุยกันว่าเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะตัดสินใจว่าให้จบยังไงถ้าพี่เป็นนายกที่พี่พูด
พี่เป็นนายกทำไงอ่ะ
ก็ต้องไปคุยกันเนี่ยฮะ คุยเอาหลักความเป็นจริงมาคุยกัน คือไม่ใช่ผลักให้คนนู้นรับผิดชอบคนนี้รับผิดชอบไม่ เราเป็นผู้นำเราต้องรับผิดชอบเอง
ไปคุยกันซะพื้นที่ตรงนี้มันของใคร
ใช่
ยังไงแล้วก็ย้ายออกไป
คือทุกอย่างอยู่ที่การคุยแหละครับถ้าเกิดไม่คุยอ่ะมันไม่จบสักที คุยเถอะนายกท่านนายกคุยเถอะ มันจะได้จบครับ ขอบคุณครับ
เอาฝากบอกแม่ฮายหน่อยว่าจัดจริงๆเถอะคอนเสิร์ตอ่ะ
อ้วน อ้วนเอาจริงป่ะเนี่ย ชยาเอาจริงไหม ยิ่งยงพร้อมไป สู่รบนี่เป็นไงล่ะ ลิเกก็ลิเกสู้ได้ สู้ๆครับทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยและก็ ขอให้ทุกอย่างมันจบโดยเร็วครับผมขอบคุณครับ